I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ฤดูกาลหน้านะครับอาจจะเป็นปีสุดท้ายระหว่างลิเวอร์พูลกับเจอร์เก้นคล็อป ท่ามกลางข่าวการปลดผู้จัดการทีมในศึกพรีเมียร์ลีกแบบติดๆกันถึงสามรายในช่วงเวลาเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์ให้หลายคนมีการตั้งคำถามว่าทำไมเจอร์เก้นคล็อป จึงยังสามารถรักษาเก้าอี้ของเขาที่ลิเวอร์พูลเอาไว้ได้ อย่างเหนียวแน่นจนถึงเวลานี้ อันโตนิโอ คอนเต้โดนท็อตแนมสเปอร์ไล่ออกเมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคม อีกสัปดาห์ต่อมาก็เป็นแบรนแดนโรเจอร์ที่โดนเลสเตอร์ซิตี้ ยกเลิกสัญญาในอีกไม่กี่ชั่วโมงเกรแฮมพอตเตอร์ก็ สังเวยผลงานอันย่ำแย่กับบอร์ดบริหารของเชลซี ในขณะที่ ลิเวอร์พูลก็โดนแมนเชสเตอร์เปิดบ้านถล่มแบบไม่เกรงใจ ในความที่เคยเป็นคู่แข่งแย่งแชมป์กันมาเมื่อซีซั่นก่อนด้วยสกอร์ถึง สี่หนึ่ง ทำให้เจอร์เก้นคล็อปพ่ายสามเกมติดต่อกันเป็นครั้งแรกของซีซั่นซึ่งนับเป็นผลงานที่ย่ำแย่จนไม่อาจจะหาคำใดๆมาอธิบายได้ มีอย่างที่ไหนเพิ่งจะเปิดบ้านถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกแดงเดือดมาแบบสุดหรู เจ็ดศูนย์ แต่หลังจากนั้นก็กล้าไปแพ้ทีมบ๊วยอย่างบอร์นมัธและโดนเรอัลมาดริดย้ำแค้นแถมมาถูกเป๊ปสอนบอลอีกสี่ลูกเชื่อว่าเป็นทีมใหญ่เงินถุงเงินถังป่านนี้ใหญ่ๆเชลซีมันคงไม่น่าจะรอดจากการโดนไล่ออกไปแล้ว แต่ทำไมเจอร์เก้นคล็อปยังคงรักษาเก้าอี้เอาไว้อย่างไม่ยากเย็นนัก เรื่องนี้อาจจะเป็นคำถามสำหรับคนนอกสโมสรแต่ถ้าเป็นฝั่งกองเชียร์ลิเวอร์พูลหรือ The Kop พวกเขาก็มองว่าผลงานอันตกต่ำยังไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้เจอร์เก้นคล็อปต้องอำลาทีม แต่เชื่อได้ว่าถ้าหากเขาไปก็คงเป็นการเอ่ยปากออกมาเองมากกว่า เจ้าตัวเคยพูดมาตั้งแต่ช่วงกลางฤดูกาลและก็พูดอีกครั้งในการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมเจอกับเชลซีโดยยอมรับเหมือนกันนะครับว่าโลกใบนี้มันบ้าบอลเหมือนกันกับคนอื่นที่โดนไล่ออกจากผลงานที่ย่ำแย่แต่เขาก็ยังสามารถอยู่ในตำแหน่งนี้ต่อไปได้ วิเคราะห์กันว่าสิ่งที่ทำให้นายใหญ่ชาวเมืองเบียร์ยังคงอยู่กับทีมต่อไปก็คือเครดิตความสำเร็จที่ผ่านมามากกว่าการคุมทีมเจ็ดปีแล้วพาทีมได้แชมป์เจ็ดแชมป์ไล่ตั้งแต่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูฟ่าซุปเปอร์คัพแชมป์สโมสรโลกพรีเมียร์ลีกคาโรคัพเอฟเอคัพและคอมมูนิตี้ชิลด์นี่คือผลงานที่ไม่เคยมีผู้จัดการทีมคนไหนทำได้ในยุคของหลังดิวิชั่นหนึ่งเปลี่ยนชื่อมาเป็นพรีเมียร์ลีก ในขณะที่การพาทีมลุ้นสี่แชมป์เมื่อซีซั่นก่อนทำให้เจอร์เก้นคล็อปได้รับการยกย่องอย่างสูงจนทำให้เขาสามารถต่อสัญญาใหม่จนถึงปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่กองเชียร์ทุกคนต้องการ ในขณะเดียวกันมันก็กลายเป็นเกราะที่คอยป้องป้องเขาเอาไว้ด้วยเพราะถ้าโดนไล่ออกก็เชื่อว่า เอฟ เอช จี คงทั้งโดนด่าและต้องจ่ายค่าชดเชยก้อนโตเหมือนกันและที่สำคัญไปกว่านั้นปัญหาไม่ได้อยู่ที่ฝีมือของอดีตใหญ่ๆดอร์ทมุนด์แต่อยู่ที่บรรดานักเตะที่มีอยู่ในทีมณตอนนี้ที่ไม่พร้อมที่จะตอบสนองเทคนิคของเขาต่างหาก ไม่มีใครสงสัยในความสามารถของเจอร์เก้นคล็อปแต่การที่มีนักเตะที่ไม่สามารถเล่นตามแบบแผนและแทคติกได้มันก็ทำให้ทีมมีปัญหาเหมือนกันไม่ใช่ว่าผู้เล่นลิเวอร์พูลไม่ยอมทำตามคำสั่งหรือแข็งข้อแต่ด้วยปัญหาการบาดเจ็บสภาพความฟิตของร่างกายและสภาพจิตใจทำให้ปีนี้เขามีทีมที่ไม่สมบูรณ์และมีปัญหาบ่อยซึ่งปัญหามันก็ค่อยโผล่ออกมาทีละนิดตั้งแต่เกมแรกของฤดูกาลจนถึงวันนี้และมันก็สะท้อนเห็นถึงอันดับบนตารางคะแนน หลายคนเชื่อว่าอดีตเฮดโค้ชของบริษัทมนเจอร์เก้นคล็อปมีทรัพยากรที่ดีกว่านี้ผลมันก็จะออกมาอีกแบบโดยสิ้นเชิงอย่างไรก็ตามแม้ฟอร์มการเล่นจะไม่ดีสภาพร่างกายจะไม่ได้แต่นักเตะกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเชื่อมั่นในตัวผู้จัดการทีมของพวกเขาดูได้จากข่าวข่าวเรื่องการบาดหมางในห้องแต่งตัวก็มีน้อยมากอีกทั้งการตอบสนองผลงานที่ย่ำแย่ในเกมพบกับเชลซีเมื่อกลางสัปดาห์ก็บ่งบอกอะไรเราได้หลายอย่างเหมือนกันเกมดังกล่าวเจอร์เก้นคล็อปตัดสินใจเปลี่ยนผู้เล่นถึงหกคนจากนัดที่โดนแมนซิตี้ถล่ม คนที่โดนวิจารณ์หนักในเกมที่แล้วอย่างฟันไดโรเบร์ตสันไม่ลงสนามโมซาลาและโคดี้กัปโปก็เป็นตัวสำรองส่วนฮาวิเอเลียตโดนรับ แม้ผลงานจะออกมาไม่สามารถเก็บสามแต้มได้แต่การไม่เสียประตูและเก็บแต้มได้จากสแตมฟอร์ดบริดจ์ ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่แบบนี้ก็ถือว่ายังพอมีสัญญาณที่ดีจากห้องแต่งตัวอยู่บ้างพูดง่ายๆไม่มีใครเล่นไล่โค้ชกันให้เห็นอย่างไรก็ตามแม้จะไม่แพ้แต่การลุ้นท็อปโฟร์นั่นก็คงยากและห่างไกลมากขึ้นไปอีกในขณะที่เหลืออีกเพียงแค่สิบเกมซึ่งถ้าพวกเขาโดนอาร์เซนอลมาสอยขาบ้านในเกมนัดต่อไปเรียกได้ว่าช้อยเก็บฉากได้เลยขณะที่เจอร์เก้นคล็อปก็คงเสียเครดิตไปบ้างแต่เชื่อแต่ว่าก็ยังคงได้รับการหนุนหลังต่อไปให้คุมทีมต่อไปพร้อมกับแผนงานที่วางเอาไว้ในช่วงซัมเมอร์ซึ่งทาง เอฟ เอช จี ก็ต้องออกมาแสดงการสนับสนุนอย่างเต็มที่เพื่อให้ทีมกลับมาอยู่ในเส้นทางที่ควรจะเป็น เราอาจจะได้เห็นหรือไม่ได้เห็นจูดเบลลิงแฮมแต่ที่แน่ๆคือต้องมีมิดฟิลด์คนอื่นเข้ามาเสริมทัพรวมถึงนักเตะใหม่ในแนวรับยังไงซะลิเวอร์พูลก็ต้องเดินหน้ายกเครื่องใหม่อยู่ดี จากนั้นบทพิสูจน์อนาคตของเจอร์เก้นคล็อปก็จะอยู่ที่ฤดูกาลหน้าว่าจะเป็นปีเผาจริงถ้าเขายังทำให้ทีมดีขึ้นไม่ได้หรือตกต่ำมากไปกว่านี้ ก็อาจจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในระหว่างฤดูกาลดังนั้นปีนี้แม้ยังมีเครดิตเต็มมือแต่ปีหน้าเจอร์เก้นคล็อปจะนิ่งนอนใจไม่ได้เสียแล้วนะฮะ ถึงกับต้องเอ่ยชื่อเดนนี่เมอร์ฟี่เราเจอร์เก้นคล็อปให้โละสามแข้งลิเวอร์พูลพ้นถิ่นแอนฟิลด์เดนนี่เมอร์ฟี่นะครับอดีตนักเตะระดับตำนานของหงส์แดงออกโรงกระตุ้นเจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลปล่อยนักเตะสามคนหงส์แดงสามรายนี้ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ เดนนี่เมอร์ฟี่อดีตกองกลางของลิเวอร์พูลเชื่อว่าฟาบิโยคอสตาซิมิกันและโจเอลมาติฟคือสามนักเตะที่ควรย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ บันทึกเข้าใจกันว่านาบีเกตาเล็กออกลิกชิมเลนและเจมส์มินเนอร์กำลังจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้อยู่แล้วนะครับแต่เมอร์ฟี่ก็มองว่าอีกทั้งสามคนควรถูกปล่อยออกจากทีมเช่นเดียวกันเมอร์ฟี่กล่าวว่าฟอร์มโยต้องออกไปมินเนอร์เกต้ากำลังจะย้ายแชมเบอร์เลนก็ด้วยนี่คือกองกลางสี่คนแล้วลิเวอร์จำเป็นต้องผ่าตัดทีมครั้งใหญ่พวกเขาไม่ใช่แค่จำเป็นต้องใช้เงินก้อนโตพวกเขาจำเป็นต้องขายนักเตะที่ไม่ดีพอหลายคนเพื่อลดการจ่ายค่าเหนื่อยส่วนเฮนเดอร์สันต้องอยู่ต่อโรเบร์ตสันก็ต้องอยู่ต่อแน่นอน หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่คอสตาสวัตไม่เก่งพอที่จะเป็นตัวสำรองด้วยซ้ำส่วนมาติกก็เก่งนะแต่หาเงินจากเขาหน่อยก็ดี สเกลเซอร์หยองท้าหน้าใหม่มาแย่งกลางหง เคอร์ติส โจนกองกลางลูกหมอกของลิเวอร์พูลพร้อมรับคำท้าทายในฤดูกาลใหม่ที่เตรียมมิดฟิลด์อีกหลายคนหลายรายเดินตบเท้าเข้าสู่แอนฟิลด์เพราะของแบบนี้หากจริงๆก็เอา สิบเอ็ด คนแรกไปเลยส่วนตัวไม่กลัวอยู่แล้วกับการปะทะพร้อมวัดไม่เกลี่ยงดีกรี กระแสหงแดงครับสั่งเกณฑ์ไพร่พลในตำแหน่งกองกลางหลายตำแหน่งหลังทราบมานานว่านาบีเกต้าอเล็กออกเล็กชุมเลนกำลังจะหมดสัญญาขณะที่เจมส์มิลเนอร์รองกัปตันทีมก็ยังไม่แน่ชัดเรื่องการต่อสัญญาใหม่แบบตีต่อปี แทนของเดิมสิ้นเดือนมิถุนายนนี้นั่นทำให้ความห่วงใยไปยังในดาวเตะในวัยยี่สิบสองกรัตเคอร์ติส โจนนะฮะเพราะเดิมทีก็ด้อยโอกาสอยู่แล้วนะฮะที่จะลงสนาม เพิ่งได้ลงตัวจริงเกมลีกอีกครั้งแมตช์เจ้ากับเชลซี ศูนย์ศูนย์ เมื่อกลางสัปดาห์นับจากหนล่าสุดที่ลงเล่นในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง อนาคตจะเป็นอย่างไรใครจะไปรู้ใครจะมาใครจะอยู่โจรพร้อมท้ารบเรทราคาที่ซื้อมาก็ไม่เกี่ยวข้องถ้าข้องใจก็จัด ผมคงไม่สามารถใส่ใจอะไรกับผู้เล่นที่จะเซ็นสัญญาเข้ามาใหม่ได้เพราะส่วนตัวก็เป็นคนมุ่งมั่นและมั่นใจสูงและมีสตาฟโค้ชคอยหนุนหลังเด็กเมอร์ซีไซส์โดยกำเนิดกล่าวสมมติถ้าทีมเปลี่ยนทิศทางผมคิดว่าจำเป็นจะต้องย้ายออกไปหรือไปเล่นแบบยืมตัวเมื่อนั่นตัวเองก็คงจะมีทางเลือกในใจไว้แล้วแต่เรื่องดังกล่าวไม่ใช่สิ่งที่เราหารือกันที่สโมสรแห่งนี้เราไม่ได้เกี่ยงกับพวกเขาบอกเลยคำพูดทำนองมึงฟังกูนะเราต้องซื้อกองกลางคนนั้นแต่ก็ว่ามึงต้องย้ายออกมึงต้องทำแบบนั้นหรือแบบนี้บอกเลยว่าไม่ได้ยินมาก่อนดังนั้นก็จะอยู่ที่นี่ต่อไปเพื่อลงเตะปัญหาการบาดเจ็บทำให้โจรนะครับไม่ได้ลงแข่งขันสม่ำเสมอโดยลงเพียงแค่สิบสามนัดรวมทุกรายการ ยังไม่ถึงสี่ร้อยนาทีด้วยซ้ำนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่เจ็ดเมษายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ